สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ เรามาพบกันต่อกับสูตรคำนวณ หนึ่ง ตัวหลักสิบบนลอตเตอรี่ไทยนะ ย้ำนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะคะ ดังนั้นโปรดมีวิจารณญาณในการรับชม ก่อนรับชมรับฟัง กรุณาจำไว้เสมอว่าสมการเป็นเพียงแค่ การทดสอบการคำนวณเท่านั้น ดังนั้นไม่ได้หมายความว่างวดต่อไปเขาจะมานะ อดีตที่มันมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ถือว่าเป็นความบังเอิญ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตอะไรจะมาทั้งสิ้น ให้เข้าใจให้กระจ่างในคำคำนี้ก่อนว่า สติและวิจารณญาณของเราต้องมี อันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วคุณมาดูแบบเล่นๆก็ได้ คุณไม่ต้องดูแบบจริงจังในชีวิตนะคะ ถ้าใครจะดูนะ สูตรคำนวณนะคะ งวดที่แล้วเราคำนวณได้สี่ ออกศูนย์สี่หนึ่งนะ เขาออกศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็สี่หก เนี่ยดิฉันอัด เขียนไปเขียนมาผิดไปผิดมาจนเสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมนะ <laughs> ดิฉันหัวเราะเพราะว่าอะไรรู้ไหม <laughs> ดิฉันจะบอกคุณ ดิฉันน่ะไม่อยากจะพูดนะ แต่ดิฉันขอพูดนิดนึงขออภัยคนที่มารับชมก่อนที่จะไปต่อ มีคนมาบอกว่า จบปริญญา จบปริญญาตรี จบปริญญาโทเนี่ย จบปริญญาโทเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยมาอัดคลิปวิดีโอ ทำไมไม่ให้คนที่เขาจบปหนึ่งมาทำ อืม คุณผู้ชม <laughs> โอ้นะคะ เก่งจังเลยอ่ะ รู้จักการศึกษาดิฉันด้วยอะค่ะ ดิฉันก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะ ที่การศึกษาดิฉันมัน มันไปบาดตาบาดหัวใจคุณน่ะนะ ดิฉันก็ไม่สามารถที่จะหยิบยื่นโอกาสนั้นได้ เพราะโอกาสที่ดิฉันได้รับอ่ะ ดิฉันไม่ได้สร้างขึ้นเอง โอกาสที่ดิฉันได้รับอ่ะ ดิฉันก็ได้รับมาจากคนที่เขาเลี้ยงดูดิฉันมา พ่อแม่ พี่น้องดิฉันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไม่ได้รับโอกาสนั้น คุณก็อย่าไปด้อยค่าคนอื่นเขาเลยนะคะ ต่อให้ดิฉันนะ ไปเป็นเจ้าของมหาสมุทรใดมหาสมุทรหนึ่ง คนที่ไม่หวังดีเขาก็ไม่หวังดีกับดิฉันอยู่ดี ดังนั้นให้เลื่อนคลิปวิดีโอไปสำหรับคนที่มาคอมเมนต์นะคะ ถ้าคุณกลับมาฟัง ให้คุณเลื่อนไปแล้วก็ไปดูคลิปวิดีโอที่หน้าปกแดงๆ เขียนว่าเพลงไม่มีค่าให้ต่อกร คำตอบอยู่ในนั้นนะคะ คำตอบจะอยู่ในนั้น เราไปกันต่อกับของเราจะได้มีโชคมีชัยนะคะ แต่มีสติด้วยนะก่อนฟังอ่ะ ย้ำนะคะ สติคุณต้องมี สูตรนะคะ เราใช้หลักร้อยคูณสาม บวกหลักสิบบนคูณเก้า บวกหลักหน่วยบนคูณสอง บวกหลักสิบล่าง ทีนี้เนี่ยเราเริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออกหกเก้าศูนย์ใช่ไหม งวดนี้การบวกการคูณย้อนหลังสามารถไปดูคลิปวิดีโอของงวดเก่าได้ จะได้รู้ว่าโอเคลงแล้วในงวดก่อนจริงนะ แล้วดูวันที่ด้วย ได้เลขเก้า เลขเก้ามาหลักสิบบน เพราะว่าออกห้าเก้าสาม งวดต่อมาคำนวณได้เลขศูนย์ ออกห้าศูนย์สี่ เลขศูนย์มาหลักสิบบน งวดต่อมาคำนวณได้เลขศูนย์ ออกห้าศูนย์สาม เลขศูนย์มาหลักสิบบน งวดถัดมาอีกนะคะ คำนวณได้เลขสามนะ คูณบวกกันแล้วได้เลขสาม ออกสามสามหก เลขสามมาหลักสิบบน และงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งสิงหานี้ เราคำนวณได้เลขสี่ใช่ไหม เลขสี่เขาก็มาหลักสิบบนนะคะ อืม นะ ดังนั้น อ่ะ เราจะไปกันต่อที่แผ่นชีตต่อไปนะคะ โอ้ นะคะ ต้องเป็น คุณต้องเป็น เอฟ ซี ดิฉันน่ะ คุณถึงได้รู้ลึกรู้จริงรู้ใจ หรือไม่คุณก็ต้องเป็นคนใกล้ชิดดิฉันน่ะ นะคะ คุณรู้อ่ะ อื้อหือ ต้องเก่งมากๆเลยอ่ะนะคะ <laughs> ดิฉันต้องเสียใจไหมคะ <laughs> ที่ดิฉันไม่ได้จบปหนึ่ง <laughs> อู้ นะ ดิฉันต้องเสียใจไหมคะ ที่ หลักร้อยคูณ หลักร้อยคูณสาม บวกหลักสิบบนคูณเก้า บวกหลักหน่วยบนคูณสอง บวกหลักสิบล่างนะคะ บวกสี่คงที่เท่ากับ x นะคะ ดิฉันไม่อยากจะพูดอะไรมากนะ คนเราโตแล้วเข้าใจนะคะ อย่างคนอื่นเนี่ย บางคนเขาจบนู่นจบนั่นจบนี่จบสูง ทำไมเขาถึงเลือกไปค้าขาย ทำไมเขาเลือกไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าเลือกเป็นนั่นเป็นนี่ ง่ายๆค่ะ ดิฉันไม่พูดลึกพูดจริงอะ เรื่องของเขาเราอย่าเผือกนะ <laughs> หลักร้อยคูณสาม ศูนย์คูณสามได้ศูนย์นะ บวกหลักสิบบนคูณเก้า สาม อ่า บวกหลักสิบบนคูณเก้า สี่เก้า สามสิบหก บวกหลักหน่วยบนคูณสอง สองหนึ่งสอง แล้วก็บวกหลักสิบล่างนะ สี่หนึ่งสี่ บวกสี่คงที่ด้วยตัวนี้อย่าลืม หกบวกสองได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก ได้หก ดิฉันกำลังยับยั้งชั่งใจไม่ให้พูดเยอะนะคะ <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อหน่ายนะ ดิฉันเองก็เบื่อหน่ายตัวเองเหมือนกันแหละนะ ดังนั้นบอกว่าให้ไปฟังเพลงนะคะ เขาเพลงดิฉันอะแต่งเพราะเพราะดิฉันชอบนะ ดิฉันแต่งเพลงเพราะมากเลย เพลงไม่มีค่าให้ต่อกรอะ ดิฉันรู้สึกว่าดนตรีมันเพราะดีนะคะ คุณลองไปฟังสักครั้งสินะคะ คูณเก้านะคะ ฟังไปฟังมาอย่าบอกว่าดิฉันไปด่าอีกล่ะนะคะ <laughs> หาถ้าคนที่รักดิฉันเขาฟังเขาก็ฟังแบบสุนทรีนะคะ แถมยังไม่พอเขาก็จะเอาไปแชร์ด้วยนะคะ บอกว่าถูกใจเหลือเกินนะคะ ได้ใจมากนะคะ ใช่ไหม อ่า นะ เอาคุณมาดู มาดูสูตรของคนจบสูงหน่อยนะคะ อืม นะคะ แม่ นะคะ ถ้าได้เป็นเจ้าของทะเลสาบทะเลทรายนี่คงจะ เขาก็คงจะไม่พอใจดิฉันอยู่ดีนะดิฉันคิดว่าอย่างนั้นแหละ <laughs> อุ้ย หลักหน่วยบน เนี่ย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 นะศูนย์คูณสามได้ศูนย์บวกสี่เก้าสามสิบหกบวกสองหนึ่งสองบวกกับสี่ หกบวกสองได้แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่คงที่นะทำไมถึงได้เลขหกบวกสี่คงที่เป็นสิบหกได้เลขหกใช้หลักร้อยคูณสามบวกหลักสิบบนคูณเก้าบวกหลักหน่วยบนคูณสองบวกหลักสิบล่าง แล้วก็บวกสี่คงที่เท่ากับ x นะคะอันนี้ก็คือผลของการพิจารณา ซึ่งเราไม่อาจทราบว่า ผลการคำนวณดังกล่าวที่ปรากฏจะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใด อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมรับชมรับฟังต้องมีวิจารณญาณและสติที่ดีนะคะอ่ะใครฟังคลิปนี้แล้วก็อย่าซีเรียสก็แล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องขำๆนะ ปกติธรรมดาของโลกมนุษย์ก็เป็นชนิดเหตุประการฉนี้ล่ะค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ